พาลุงมาดู ผลงานอีกานะเพื่อน โอ้อันนี้เขาปลูกโซบะ นี่ตอนนี้ก็ แตงโมของเราก็หมดแล้วนะคะ เหลืออยู่สองสามลูกนะคะ หมดฤดูกาลแล้วค่ะเพื่อน ก็ยังมีต้นอยู่นะแต่ว่ามันอากาศมันเริ่มเย็นแล้ว มันจะไม่เป็นผลผลิตแล้วมันก็จะ ไม่อร่อยอ่ะเออ ไม่ไม่อร่อยเหมือนเวลาแบบ อากาศมันร้อนกินมันจะอร่อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เอ๊ะ นี่ทางนี้นะคะเพื่อน
ですね。もうないですね。
プリですよ。え
もうないか。
ある。取った方がいい。
お、ここ一個。
เราไปแล้วเล็กเล็กเล็กนะ
うん。
เล็กแบบนี้โอเคนะ
隠しとくな。はい。
อันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้ใหญ่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าดาเดช
おお、いいね。
โอเค อันนี้อันใหญ่สุดท้ายละมาดาเดช ฮัปปะมาดามิโดริ แล้วก็ หนึ่งสองสามเหลืออีกสี่สี่ลูกค่ะเพื่อนอ่า
これは、
ไปดู
ショック。
ช็อกคือวาตาชิช็อกโคกะช็อก มาดู どうですか
いっぱい食べましたね。こんな色だ。
อันนี้ที่เก็บไม่ได้เก็บมา ไม่ได้เก็บมารวมอีกนะขี้เกียจเก็บมา
お、これは後で植えたからまだ小さいね。これからだね。
そうかอันนี้ก็คือ นี่เล็กแค่นี้เองนะคะเพื่อนจะโตไหม วันนี้อีกา อีกาไม่มาแล้วนะเด้อตามสายไฟหายเงียบ เพราะว่าแตงโมหมดแล้ว โอ้ อีกาหายเงียบเลย ไปกันหมดแล้วกินกัน โอเคแต่ว่าลุงบอกว่าปีหน้ามันมันจะจำมันจะมาอีก มันจำว่าตรงนี้มาแล้วก็ที่มันมามากินตรงนี้ เพราะว่าอะไรนะあのカラス
うん。
この食べた
うん、ほら。
いたとかどうして理由は別の
おお、全部終わったから。
ところはないで
Around
ลุงบอกว่าแถบ เนี้ย
my field 全部、 They harvest。
แถบวันนี้เขาเกี่ยวหมดแล้ว
Only 私たちの
เหลือแต่ของพวกเรานี่แหละที่ยังไม่เกี่ยวมันก็เลยพากันมาเป็นฝูงเลย
畑だけ。もうこう何もないね。
あるちょっとねเดี๋ยวเราเก็บไปแล้วก็บ่มดีกว่าเนี่ยเพราะว่าถ้าเอาไว้นานๆมันแตก ไม่ได้บ่มหรอกเอาไว้นานๆมันก็สุกเองให้มิเต
お、これか。
อืม มาดา อี อีจะไหนเอาไว้สัก หลายๆวันมันก็เริ่มเหลืองอืม เพราะว่าบางทีเอาไว้แล้วแบบ พอเรามาดูอีกทีนะมันแตกคันเพื่อนแล้วมัน ขายบ่ได้
みんな取ってく？
เออ มันขายไม่ได้เลยเพราะว่า บางทีขายไปแล้วมันเสียข้างในอะเราไม่รู้เราต้องส่งของใหม่ไปให้เขาอะ
どうせお家へクックなるからね、オートマティックに。
เสีย เสีย แล้วอืมอือหืออีกา
はい。ここにいるからでしょ。
หือ ไหน อีกาอารมณ์เสียตัวไหนวะ นั่นอารมณ์เสียเรา หน้านี้ ไรอยากมีเรื่องเหรอ กินเยอะแล้วนะเรา โมโหทำไมหืม เห็นเรามารีบบินไปนู่นฉลาดมากเลย เสียงโกรธนะแบบเนี้ย
バカ、バカとか言ってるの。
ตกกะ บ้ากะบ้ากะกะเอ๊ะได้เด็บ้ากะ
私たちでしょ。
ฮะ
<laughs> Look down だ。 <laughs>
แล้วก็บินไปนู่นโอ้โหอีกาญี่ปุ่น
Big pile full だ。
ดูบินไปแล้วมันบ้ากะบ้ากะแล้วมันก็ไปแล้ว
バカはコンバーってことですよ、日本語は。
เออ ฮะ
Big pile full だ。私たちを look down だ。
<laughs> ฮันเตอร์
そう。
ลุงบอกว่า
バカ、バカ。
มันลุกมันลุกดาว <laughs> มันแบบว่า คนมันบ้ากลับเลยว่าบ้า บ้าบ้า แล้วมันก็บินไปเลยสุดยอดเลยอีการู้เรื่องด้วยอ่ะ แค่เราพูดแค่นี้ทำไมมันมันแบบว่ามันบินไปอ่ะมันรู้เรื่องวันนั้นก็ไล่มันมันก็โอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยทำเสียงดังใส่มันก็บินไป ไอ้ตัวนี้ฉลาดมากเลยโอ้นี่นี่ <laughs> อีกาญี่ปุ่นนี่มันพูดภาษาคนได้นะ จริงๆเหมือนเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนนกอ่ะเหมือนนกเอี้ยงบ้านเราอ่ะที่มัน มันพูดภาษาคนก๊อปปี้ภาษาคนอ่ะ ไม่รู้นะวันนั้นอ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อ่า อ่าอาบน้ำอยู่ใน ในห้องน้ำอ่ะนะใน เออในห้องน้ำมันแหละแช่ โอฟุโรอยู่เนาะแช่อ่างแบบญี่ปุ่นนะนะ แช่น้ำอุ่นอยู่น้ำร้อนอยู่ แล้วได้ยินเสียงเหมือนเรียก อูจังอะไรเงี้ย เหมือนเสียงลุงเด้เลยอ่ะ ก็เลยเฮ้ยอะไรนะออกมาดูทำไมลุงมาตอนนี้เพราะว่า เวลาไปทำงานเนาะ ยังไม่ดูอันนี้เลย โอเคก็เลยออกมาดู ไม่มีคันเพื่อน เราก็ว่าเฮ้ยเสียงมันลุงมากเลยมาเล่าให้ลุงฟังเล่าบอกลุงบอกว่า อีกเอ้ยเอ่อพอพอเราออกมาดูแล้วไม่มีใครแล้วก็ได้ยินเสียงอีกาข้างๆแบบ เกาะต้นไม้อยู่อะ ลุงก็เลยบอกว่าอีกาหรือเปล่าเพราะว่าอีกามันชอบ มัน
なんか
บางทีมันได้ยินเสียงลุงเรียกเราไงมันก็ก๊อปปี้ไง มาด่าเลยเฮ้ย อีเย็นเหรอ นี่อันนี้ก็เล็กๆแบบเนี้ย ยังไม่สุกเดี๋ยวรออีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาริมัสกะ
これまだ取ってブルーだ。
เออมาดะ มัน อ่อนเกินไป อ่อนเกินไปเดี๋ยว
終わった。ないね。
โอเค นี่ก็ได้อ่า อูริหนึ่งตะกร้านะคะลุง มาช่วยเก็บตอนจบ โอเคนั่นแหละเล่าเรื่องอีกาต่อ นั่นแหละก็เลยแบบว่าเฮ้ย
ここは最初に植えたところからもう終わったね。
เออそうですねก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันอีกามันเลียนเสียงลุงหรือเปล่าเออ เพราะว่าเราชอบแบบตะโกนเสียงเรียกกันแบบกลางแจ้งอะไรเงี้ยเวลา แบบปลูกผักปลูกอะไรเงี้ย มันก็ปีเสียงลงหรือเปล่าก็เลยอ้าวมันพูดได้ด้วยเหรอ นี่นะ อีกาฮานาเซรุ
ああ、
ก๊อปปี้とか
できるね。
そうかอูจังとかあの時でしょ
日本のイガなんかそうよ。あれ、水道な、 water だ。
うん
They can、こうだ。
うん
で、 drink water です。
drink คือลุงเล่าให้ฟังว่า มันมีวิดีโอที่แบบว่า แชร์เนาะอีกามันเปิดก๊อกน้ำตามสวนสาธารณะตามอะไรเงี้ยแล้วก็กินอ่ะ แล้วเข้ามาไอ้ลูกเออ เรียกอะไรนะอัลมอนด์กะ ลูกอัลมอนด์อ่ะ ที่มันร่วงเนี่ย ที่มันร่วงอ่ะมันเอา มันเอามาให้รถเหยียบอ่ะคิดดูโซเดโช
え
มาคุวะเอ้ยมาคุวะจะนายอะโน ครุมาโน
うん。お、 use foil だ。
อือ
Put on、こんなプライスね。
อือ そうそうそう
で、
คือมัน
walnut とかを
เออ
車が crush するでしょ。
เออเออ
そしたら
食べた
カラスが食べられる。
เออก็คือ อันนี้เราเห็นกับตาเลยนะเพื่อนไม่ใช่ไม่ได้ว่าเอาเรื่องมา แต่แบบดูมานะคือเราขับรถไปเนี่ยเราเห็นเฮ้ยอีกามันบินโฉบลงมาที่ถนนอะ มันเอาไอ้ ลูกวอลนัทมาวางที่ถนนอะเพราะรถเรากำลังวิ่งไปพอดีไง มันเอามันเห็นรถมาปั๊บ มันวิ่งมันเอ่อเอาลูกวอลนัทมาวางเพื่อที่จะให้รถเรานะวิ่งผ่านแล้วก็เหยียบแป๊กเนี่ยแล้วมันก็แตกใช่ไหม พอแตกปั๊บมันก็มากินโอ้โหโคตรฉลาดเลยว่ะ ใช่ไหม
そうです。
ใช่ปะไปแล้วค่ะเพื่อนโอเคเล่าเรื่องของอีกา ญี่ปุ่นนะอืม ตอนนี้ก็พามา ที่ข้างถนนเนี่ยค่ะ โอ้โหพริก พริกเริ่มแดงนะเพื่อน เมื่อวานมาเก็บไปแต่ว่ายังไม่ถึงไม่ถึงกิโลอ่ะ มีคนต้องการหนึ่งกิโลแต่ว่า ไม่ถึงว่ายังแดงยังไม่ถึงนะเพราะว่า ฝนตกเมื่อคืน พริกดกอยู่นะแต่ว่า ยังไม่แดงเยอะ โอ้นั่นเด็ดกะ
私の、私のメロンあったわ。
เมลอน โอโซกุนารุเดชะลุงไม่มาผมลืมไปเลย
いや、
ได้เจ้าบัว
これとても美味しいと思うよ。
そっか。
食べてみよう。
はい。じゃあ、あの、เก็บมาเมะอิงเก่ง
取って
ซาสเกะ
置いてくる。
ก็เดี๋ยวเรามาเก็บอันนี้นะคะ โอ้โหตอนนี้ก็หญ้าขึ้น เต็มแล้วนะคะเพื่อน เราไม่ถอนไม่เกี่ยวแล้ว นี่ยังมีแบบลูกเล็กๆมันออกมาใหม่นะเดี๋ยว ออกมาใหม่แต่รุ่นสองมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ไปตำค่ะหิวอยากกินตำถั่ว ไม่ได้กินหลายวันแล้วกินแต่ตำแตงรูปบวบไทยเนี่ยที่เอามาจากไทยเนี่ยไม่ออกเลย ไม่ออกลูกเลย ไม่เป็นผลสำเร็จนะไม่ทัน ไม่ทันหนาวนะคะ ถั่วไว้อย่างนี้แหละเผื่อกินอีก จนกว่ามันจะ ตายนู่นแหละ เสียดายเรายังไว้ตำได้กินอีกไม่รีบรื้อ แต่ว่าตรงเนี้ยที่การเล่าให้ฟังว่า จะปลูกแตงโมกับ เมลอนนะมะควะนะ เมลอนมะควะ แตงมะควะ ปีหน้านะคะ ตรงนี้เลย เฮจิมามิตาฮอกะ มิเตกุดาไซ ให้ลุงไปดูบวบว่ามีบวบหรือเปล่า เราเก็บผักเพราะว่ามันค่ำแล้ว เก็บเก็บถั่วไปตำ <laughs> แซ่บๆไม่ตายปลาร้าหมดไม่เป็นไรเรามีปลาร้าแบบ ปลาร้าแบบหมักเองอะ หมักเองนะคะไม่ใช่ปลาร้า แบบสำเร็จรูปนะคะ นัวๆเลยจ้ะ แต่ถ้าปรุงเป็นก็น่าจะอร่อยนะ เพราะปลาร้าเราหมักมาสหลายปีแล้ว สามปีสี่ปีแล้วมั้ง นี่ค่ะ นี่ เนี่ยนี่ยังไม่ได้มาถอนออกเลยโอ้อันนี้มัน เดี๋ยวนะ โอ้แก่ ข้าวโพดยังกินได้หรือเปล่า ไม่ได้มาดูเลยคิด ข้าวโพดเนี่ยปีหน้าจะปลูก เยอะๆกว่านี้ ฮ่าฮ่าฮ่า
あ、スイカ、シアだ。
เอ๊ะซีกา
うん、ダメ。
เซีย
シア。
これは豆
豆だ、まだ。
นานมากเลยอะมันเนี่ยอันนี้ <laughs> หญ้าทั้งนั้นเลย เพื่อน ไม่ทันหรอก เพราะว่าเราไม่ได้ถอนตั้งแต่ ตอนมันเล็กๆอะ
โอ้โห この枝ももうすぐだ。
อันนั้นก็ถั่วแระ
食べられないわ。
ญี่ปุ่นลุงปลูกแล้วก็ ไม่ได้มาดูกันนะคะ ดูดูดูแต่ว่ามันไม่ครบอะทำไม่ ทำไม่ไหวอะทำต้องมันต้องสองคนแล้วก็ใช้เครื่องมือช่วยอะ คือไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรเลย
あった、ヘチマ。
ヘチマ大きい
ちょうどいい。
はい、取ってください。おお、これは B、
売り場へ。
B か。ウリバエ。
これがトラブルメ。
ウリバエ。มันชอบกินไอเนี่ย
ウリのハエだ、ハエの。
พวกตระกูลแตงตระกูลใบแบบเนี้ย
マレーワンだ。
ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรนะ แมลงวันทองหรือเปล่า เออโคโก
はい。
โตกะ จะโอเคเพื่อนแค่นี้พอ อ้าว ลืมกรรไกรกับ เอ่อ ไอ้นั่นไว้ตรงนู้น โอ้ยขับเร็วมากเลยลุง เราไปดู สวนผักของลุงกันนะคะ อัพไน ลุงขับเร็วอ่ะ ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุอ่ะ ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุอัพไนเดช
なんだ、アントライチがうまいアントライ。
อันตราย เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่า โอ้ยขับเร็วๆอะไรเงี้ยที่บนทางด่วนละขับช้าช้า อืม โอโซกุโดโรโอโซย อ่ะเอออัฟไน ดูดูชอบมาตรงเนี้ย ทีนี้ก็ไม่มีทางเดินนะ โอเคออกไปดีกว่า ไม่ไม่มีทางเดินนะ ผ่านเพื่อนมาดู โอ้ย นี่เราแอบปลูกแตงโมอีกสองต้นแต่คงไม่ทันหรอก มันต้นกล้ามันเหลือ ทันก็ โอ้โห นี่คือน้ำเต้าปูปลา
うん。相方グラスだ。いいでしょ。
うん。
うーん、でも。
よかったね。
ほほー。
いいよ、これ。小さいの。うん。ไอ้นั่นกิน คือที่เพื่อนๆบอกว่าให้เอา อะไรมาคลุมอะรอปีหน้าเนาะ เพราะปีนี้มันไม่ทันแล้วอะ นี่
兄ちゃんのパンプキンは？
แต่อันนี้ก็ขายได้อยู่นะ มันปอกไปมันก็ไม่โอเคอะมันก็โอเคอะ เอ้ย ไม่ใช่ขายได้ ลองไปโพสต์ขาย เดี๋ยวตัดไป โอ้โห ฟักทองของเรา ฟักทองของเราหายไป เพิ่งออกดอกกันเพื่อน ลุงมาตัดหญ้าตอนไหน ตัดเป็นกระจุกกระจุก ออกดอกแล้วอ่ะ ฟักทองอ่ะ เพิ่งปลูกตอนปลายฤดูนี่เอง นี่แล้วก็เผือกของลุงนะคะเผือก เผือกลุงชอบเผือก
Pumpkin は、ゆうちゃん、あなたの pumpkin はどうなった？No。おプラマイはないね。ない。
いいよ。まだ花咲いて。
私の里芋は元気だわ。
いいね。はい。โอเคเหมือนพามาดู นี่พามาดูสวนผักตรงนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาถอนหญ้าตรง ไอ้นี่ดีกว่า นิดหน่อย เดี๋ยวเก็บไอ้นี่ดีกว่า เก็บน้ำเต้าดีกว่า ให้คัตเต ทดเท これ。夕顔とって。
夕顔前スだね。
ไม่สวยได้จูบเดส
これ、
ตาสึอืม
これか。
อืม
おお、大きいわ。
ไปทำแกงลงแกงเลียงอะไรก็ได้เนาะไทยแต่ว่า แกงป่าแกงอะไรเงี้ย แกงแกงแกง
これか。
แกง แกงกะทิแกงฟักใส่หมูใส่ไก่นี่จะเป็นถั่วและ ของคุณแม่สามี นี่กำลังปลูก แล้วก็ฟักทองของคุณสามี
こっちのpumpkin はどうなった？ないか。
มีไหม
ねえ。
มีไหมฟักทองมีไหม คาโบจะ
ないな。
ฟักทองภาษาญี่ปุ่นเรียกคาโบชะ
ないわ。イコールカンボジアな。
อ่า หมายถึง
イコールは、
เรียกเรียกเป็นชื่อเดียวกันกับประ เทศ
from, from カンボジアだから、
คัม ประเทศ
イコールカンボ
ประเทศกัมพูชา
カン、カボチャ。
อืมเรียกเหมือนกัน เพราะว่าตอนตอนที่มาครั้งแรกเนี่ย นำเข้าครั้งแรกน่าจะมาจากนำเข้าจากประเทศกัมพูชาเนาะเขาก็เลยเรียกกัมพูชา ก็คือฟักทองนะคะเออคือที่มาที่ไปเพราะว่า ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่เขาจะเรียกตาม ตามภาษาของที่เขานำเข้าตอนแรกรู้จักตอนแรก อย่างทาบโกะทาบโกะอะไร
パスポルトゲー。
บุหรี่ โปรตุเกสนะคะ それは
あとね、中華そば。
中華
中華そばはラーメンな。
うん
中華はチャイナだから。
うん
ラーメンは中華そば。
中華そば別のผักชี ผักชีเขาก็เรียกผักผักชีแต่ออกสำเนียงญี่ปุ่นหน่อย
いや、何ですか？パーサーなんですか？
ภาษาไทย
あ、パーサータイか。
อืมผักชีก็คือผักชีบ้านเราเนี่ยแหละ เขาไม่เรียก corian coriander นะ แต่ก็ แต่ก็เรียกอยู่รู้ว่ามันภาษาอังกฤษ coriander แต่ว่าเขาเรียกชื่อผักชีอะ ตามไทยสุดยอดไหมล่ะเพื่อนโอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ ไป หาทำอะไรกินข้าวก่อน นี่ได้ สามอันจ้า